ให้คนในครอบครัวเล่นเอฟเฟกต์นี้นะครับผมเกมกินฮอทดอกนะครับใครกินได้เยอะสุดรับไปเลย100มาลุ้นกัน เอา เอ้ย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 เอาเรื่องว่ะเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย30เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ยังไงยังไงยังไง เอ้ย เอ้ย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 ยังไง ยังไง ยังไง อดแล้วอดแล้วมั้งอดแล้วมั้ง เอ้ย อดแล้วมั้งอดแล้วมั้ง น่าจะอดแล้วล่ะ24เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไง ยังไง
เอาเอาเอา
ยังไง
เอ้ย
อดแล้วอดแล้วอย่างนี้อดแล้ว ยังไงยังไงคุณแม่ยังไงคุณแม่ยังไง ถึงไหม เอ้ย46เอ้ย61เว้ยเฮ้ยแย่จัง100ไม่มีใครได้เลย